เหรอ อันนี้เป็น ร้านอาหารนะคะที่อยู่ เฮ้ยจระเข้
จระเข้ย่างหมูย่างไก่ย่างจ้าแวะก่อน
โอ้ <laughs>
จระเข้ย่างไหมคะหมูย่างไก่ย่างก็มีนะคะ
ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่อ่างดอกไกรนะคะ อินทผลัม กล่องละหนึ่งร้อยบาท โลละสองร้อย อืม อุ้ยขนมของกินเยอะเลยอ่ะ อืม อันนี้เป็นเคบับ มะม่วง อ๋อ เยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ คนนะคะ ที่มาเดินนะคะ เรามาช่วงประมาณห้าโมงครึ่ง
แกจ้ากันใหม่ๆเลยจ้าแวะก่อน
อันนี้หม้อข้าวหม้อแกง
กันใหม่ๆร้อนๆเลยนะจ๊ะ
ยำ ยำหอยนางรมนะคะ
สั่งได้เลยจ้า
กระเพาะปลา เยอะมาก ของกินก็เยอะมากนะคะ
จ้ากันไหมจ้าสิบบาทสิบบาทเลยจ้าผมผมไม่มีนะจ๊ะ
บรรยากาศคนเยอะมากๆนะคะ ก็จะมีโต๊ะนั่ง เก้าอี้นั่ง อันนี้ก็จะเป็นนกกระทา แซลมอน กุ้งดอง รถด่วน ร้านค้าเยอะมาก ของกินเยอะมาก อันนี้เลมอน ฮันนี่ ของกินเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง องุ่นไซมัสคัส โลละสองร้อย อันนี้กุ้งโล ก็อินทผลัม เต็มเลย นะคะ ยาวไปนะคะ ก็จะเป็นผัดไทย ลูกชิ้น ไม้ละห้าบาท มีกุ้งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลาน กิจกรรมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งนะคะ เนี่ยค่ะ ของกินเยอะมาก นี่เรามาช่วงหก เกือบหกโมงแล้วนะคะ ห้าโมงสี่สิบ แดดยังร้อนอยู่เลย อันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงคำ เมี่ยงคำ เยอะมาก
ขอบคุณอร่อยอร่อยเลยจ้าแวะก่อนได้นะคะพี่คั่วใหม่ๆร้อนๆเลยนะจ๊ะ
อันนี้ส้มตำ ยำ อ๋อ อันนี้ปูดองไข่ ปูดองไข่ น่ากินมาก นะคะ บรรยากาศ ตลาด ก็จะมีงาน เก้าถึงสิบสอง สิงหานะคะ เป็นงานวันแม่ ก็จะมีกิจกรรมร้านค้าร้านขายนะคะ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว เกาลัด นี่ก็จะเป็นน้ำพริก
สิบบาทสิบบาทเลยค่ะ
ของกินเยอะมาก ละลานตามาก เดี๋ยวต้องแวะซื้อนะคะ ตอนนี้เราก็จะเก็บคลิปไปก่อนนะคะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลย อันนี้เป็นหอยทอด อันนี้หอยทอดน่ากินมาก หอยทอด นี่ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ